รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
Flashed in. Flashed in. Flashed in.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลิปเด็ดประเด็นร้อน วันนี้อยู่กับผมสมบัติไม่มีเหลือ และคุณจิติมาข้าไม่ตาย พร้อมด้วยล่ามภาษามือคุณจิรประภากล้าลำใหญ่
ค่ะ พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที คุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมกับรายการผ่าน สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกทาง เอส เอส หมายเลข สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด ค่ะ และช่องทางที่สองนะคะ ก็คือทาง Facebook Live นั่นเองค่ะ บนเพจของคลิปเด็ดประเด็นร้อนค่ะ
ครับสำหรับรายการคลิปเด็ดประเด็นร้อนจะนำเสนอคลิปวิดีโอจากสื่อต่างๆ และจากท่านผู้ชมที่ส่งเข้ามาผ่านทางรายการของเราครับผม
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณสมบัติคะเราได้หยิบยกในประเด็นของเรื่องกติการะหว่างประเทศมาค่ะ
ครับผม
ว่าด้วยเรื่องของสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองนะคะ เป็นกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ ที่เป็นหลักประกันในด้านของรักษาสิทธิของประชาชนนั่นเองนะคะ โดยการปราศจากการแบ่งแยก การเลือกปฏิบัติและการทารุณต่างๆนะคะ ภายใต้ในรัฐบาลใดๆนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนนะคะ ได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นและแสดงออกในวิธีต่างๆค่ะ คุณสมบัติค่ะ
ครับผมการล่วงละเมิดสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองนั้นนะครับ มักจะเกิดขึ้นโดยตรงอันเนื่องมาจากข้อกฎหมายและการปฏิบัติของรัฐทหารตำรวจ หรือผู้มีอำนาจเหนือกว่า การล่วงละเมิดใดๆจะมีผลกระทบต่อปัจเจกบุคคลหรือกลุ่มทางสังคม ศาสนาหรือวัฒนธรรมที่แตกต่างครับผม
ค่ะ ซึ่งบางครั้งนะคะก็อาจจะมีการแอบอ้างในเรื่องของความสุขของประชาชน ประโยชน์สุขต่างๆของประชาชนนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของตนเองนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ดีเลยนะคะเป็นการกระทำที่รักษาเสถียรภาพของรัฐ
ครับผม
แต่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนั่นเองค่ะ
ครับวันนี้เราก็มาเริ่มด้วยคลิปบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งของผู้แทนพรรคต่างๆ เชิญรับชมครับ
ประเทศไทยสดใสเปรมปรี มีรัฐมนตรีและมีท่านสส เวลาเลือกตั้งครั้งใด หาเสี ยกใหญ่สรรเสริญเยินยอ จะฮับใจพี่น้องประชาชน หมู่เฮาก็คนจึงไปเลือกสอสอ
สวัสดีครับ ผมนายฮุจริตโกกินเมืองเบอร์แปดสิบ ขอบคุณครับ แปดสิบครับเบอร์แปดสิบ สวัสดีครับ เบอร์แปดสิบครับสสพรรคพลังเงินครับ
โอ้ดีใจแต่กำจังกำเลย ชอบแต่
ขอบคุณจัดนักจัดหลายครับขอบคุณจัดนักจัดหลายครับขอบคุณครับ เบอร์แปดสิบครับเบอร์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ผมนายทุจริตโกงกินเมืองสังกัดพรรคพลังเงินเบอร์แปดสิบครับพ่อแม่พี่น้องคนเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจะขอเสนอฮับใจพ่อแม่พี่น้องเป็นสสบ้านเฮา คนบ้านเฮานะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายย่อมรู้จักปัญหาบ้านเฮาดียังกำประเกาที่เปิ้นว่าไว้ จะซื้อล้อมือพอที่แกนจะเลือกผู้แทนเหรียญปอนะเลือกผมนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายช่วยการแก้ปัญหาและกับพัฒนาเตี้ยงแตะจะไปลืมนะครับผมนายทุจริตโกงกินเมืองเบอร์แปดสิบจะขอฮับใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอค่ะก็เป็นการหาเสียงที่ดูคึกคักมากเลยนะคะสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับ ใช่ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยแว่นตาจากฝรั่งเศสยี่ห้อมองเบลอมองบลัวมองเบลอเบลอมองเธอแล้วใจละรัวค่ะและสนับสนุนโดยสายการบินนกเอี้ยงบินกับนกเอี้ยงมอบความเสี่ยงให้กับคุณและยาหม่องตาสร้อยทองทาถูทาถูทาทาทาถูถูถูคู่หูอักเสบ ค่ะสงสัยจะทาแรงเกินไปค่ะ
สำหรับคลิปที่สองนะครับก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ส่งมาจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนแห่งหนึ่งออกมาเรียกร้องต่อท่านผู้แทนพรรคพรรคหนึ่งนะครับเชิญรับชมครับ
ค่ะ
อยู่ก็
โซโซอยู่ก็
ก่อนจะเป็นนะ แต่เดียวนี่ดูพอมาเดียวนี่ดูโอ้ยไปไหนก็บอกว่าถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อเหนียวไฟก็ลูกก็ลงตีหลุมน้ำก็แห้งตีดอนน้ำก็ท่วม
เออยังกับวันนี้สักอย่าง
เดี๋ยว
แก้ไขอีกเลย
ไฟก็บ่มา น้ำก็บ่ไหลโอ้ยแล้วแก้ปัญหาจะได้นี่ ท่านสส ท่านสส
อะไรอีกล่ะอะไรอีกล่ะใครมาเดือดนั้นสาระตามมันนี้อีกล่ะฮะ
ก็ชาวบ้านนี่ค่ะ
เอะอะโวยวายอะไรกันเป็นเวลาพักผ่อนของท่านสสเนี่ยเมื่อคืนท่านสสก็ไม่ได้นอนรู้กันไหมฮะท่านสสไปงานบนน้อยหนาบอลเฮ้ยงานน้อยหนาบอลมา มีอะไรจะสั่งเสียก็สั่งเสียมาเลยสิ
เฮ้ยน่ารำคาญจริงๆเลย ถ้าวันนี้ไม่ได้ป้าหันสอสอมีปัญหาแน่วันเนี่ย เอาเลยห้องสอสอมาเลยห้องสอสอมาเลยห้องสอสอลงมา ออกมา
เออใครมาเดือดนันสันเล้ากับแฮมหม้อ ผมกระตึ้งบอกแล้วว่าเป็นเวลาพักเวลาผ่อนของสั้นสอสอผมกระตึ้งบอกแล้ว ว่ามีอย่างสั่งคุณเลขาไว้นี่คุณเลขาถ้าอู้บุหูแล้วปล่อยหมาออกมาเลย
มันเดี๋ยวนี้ห้านสอสอหูก่อ
หลึกจ้ะ
เมืองฝ่ายกับลูกก็ลง
หลึกจ้ะ
ตีดอนน้ำกระแห้ง
หลึกจ้ะ
ตีหลุมน้ำกระท่วม
หลึกจ้ะ
ได้แต่หรือจ้าหรือจ้าหรือจ้าอยู่หั่นน่ะตีหลุมน้ำกระแห้ง
หรือจ้ะ
ตีดอนน้ำกระท่วม
หรือจ้ะ
แล้วจะแก้ปัญหายังไงเนี่ย
เอาล่ะตอนนี้ผมหูปัญหากูซิงกูอย่างละแต่เวลานี้ผมขอไปรับก่อนเด้อครับ ชาวบ้านหมู่นี่อู้บ่ฮู้เรื่องกันเลย
ครับสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการเราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งสมัยที่สองของนายทุจริตโกงกินเมืองพรรคพลังเงิน ที่หลายผลสำรวจออกมาบอกว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ไปรับชมกันครับ
ประเทศไทยไผว่าแน่นอนเวลาเดือดร้อนมันก็ยุบสภาสสหลายคนเสียใจ จะต้องไปหาเสียงกับประชา เวลาท่านเป็นท่านว่าอย่างไรประชาชนเข้าใจหมดเลยศรัทธา
ว่าแต่แหมบอกกี่วันเขาไม่รู้ตัวกันจะนี้ว่าแหมบอกกี่วันถึงมีการเลือกตั้งใหม่
โอ้
แม่นนะกำนี่แล้วมึงเฮ้ยไข่ยังได้วะเนี่ย
ไม่เลือกแล้วนะคนเดิมเนี่ย
ไม่เอาขนาดเอา
ขนาดคนนั่นนะ
ว้าวไม่ได้อย่างไม่อย่าง
บ่ไหวนะบ่ไหว
น้ำก็บ่ไหลไฟก็บ่มา
ไม่เคยดูแลอะไรเลยสักอย่าง
ดูถนนบ้านเขาโอ้ยตกกันเจ็บเอวขนาดนั้น เจ็บขนาดนั้นแต่ก็อ้อ
แพ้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 
เป็นนี่สีดวงแตกแล้ว
บ่บ่เลือก บ่ไหวบ่ไหว
ไหวเดี๋ยวเอาคนหนุ่มไฟแรงดีกว่าเนาะแล้วนี่เขาต้องขอนโยบายดีๆนะเฮ้ยแย่รอบนี้เขาแย่ บ่หลงว่าหนอกกับเมียบ่หลงคนข้างปากน่ะอู้กำมวนแต่
เออมีแต่มีแต่กับอู้มันเหมือนเจ๊งอ่ะ
จะได้เรื่องคนนี้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวเอา
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ผมนายทุจริตโกงกินเมื่อโซโซเจ้าเก่าเจ้าเดิมปีกมาหาเจ้าปีนายน้อยแหมเลิกครับ เต้าที่ผมได้เป็นสสนะครับ
หรือจ๊ะ
ผมก็ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมบ้านเฮาสาธุชนมากมายนะครับ
หรือจ๊ะ
ก็คือว่าทางด้านสังคมนะครับผมก็ได้มอบเงินให้กับขอทานเป็นเงินอยู่ แปดบาท
หรือจ๊ะ
ถ้าบ่มีผมนะครับขอทานคนนั้นอดข้าวอดเหล้าตายบ่ฮู้มันฮู้ไปกะครับ
หรือจ๊ะ
ทางด้านศาสนานะครับผมก็ได้สมทบทุนให้กับต่างวัดเป็นเงินอยู่สองร้อยบาท
หรือจ๊ะ
ทางด้านการเกษตรนะครับผมก็ได้เหมาประกาศแม่อุ้ยคำเพื่อเปิ้ลไปเลี้ยงในงานบ้านศพอันนี้คืองานคุณงามความดีของผมครับ
หรือจ๊ะ
เออและสมัยหน้านี่คงจะเลือกผมเห็นครับหนอ
ไม่เลือกจ้า
ค่ะคุณสมบัติคะจากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะคะจะเห็นได้ว่าประชาชนยังไม่มีท่าทีที่จะเทคะแนนเสียงให้กับพรรคนี้นะคะอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมทางบ้านต้องคอยติดตามสถานการณ์นะคะว่าจะเป็นอย่างไรใครจะเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะสำหรับช่วงท้ายของรายการดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยพุทธศาสนสุภาษิตว่ากัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกุ๊กกุ๊ก
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วผมสมบัติไม่มีเหลือและคุณกิติมาฆ่าไม่ตายพร้อมด้วยล่ามภาษามือคุณจิรประภากล้านอนหงายต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
มองเบลอมองดูบัวอะไรวะ แต่ถ้าเราจำผิด
สาระตามมันนี่ละฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้
ขนมก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ไหมไป